อาจจะออก แปลกไปจากเดิมที่เคยทำกันนิดนึงเนาะ แต่คงต้องมาแชร์แหละ เพราะว่าเมื่อคืนได้ข้อข้อมูลมา confirm หลายๆอย่างของเอ่อเหตุการณ์เมื่อวาน พี่ ไม่ได้ไปฝังความเชื่อใครหรือไปเพิ่มความเชื่อใครหรือไปทำให้ใครงมงาย จากสิ่งที่ตัวเองเจออยู่มากขึ้น เพียงแต่ว่าพี่มาย้ำเตือนเสมอว่าอย่าหลุดออกจาก track จากหนทางที่พระพุทธองค์ท่านนำพาเราไป นั่นคือการ ปล่อยวาง การเดินทางไปสู่ความสุขที่หลวงพ่อวัดป่าท่านพูดเสมอว่าการเดินทางสู่ความสุขก็คือต้องอยู่บนบนพื้นฐานของศีล สมาธิและปัญญา แต่เนื่องจากโลกเราต้องเข้าใจว่ามันมีมาตั้งแต่ยุคโบราณกาลซึ่งวิวัฒนาการของมนุษย์ก็น่าจะมาจากลิง แล้วก็วิวัฒนาการมาจนถึงยุคหิน อยู่ในถ้ำปรับตัวมาเรื่อยๆ จนมีการแตกออกของหลายสายพันธุ์ก็คือสปีชีส์ของลิงไปผสมพันธุ์กันเพื่อในอยู่ในภูมิภาคต่างๆ การกำเนิดขึ้นของลิงต้นตระกูลน่าจะมาจากในพื้นถิ่นของแอฟริกา แล้วก็กระจายไปเรื่อยๆ จน <coughs> เรามี ดี เอ็น เอ ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นชาวเอเชีย ผิวเหลือง ชาวแอฟริกันผิวเข้ม ชาวฝรั่งผิวขาว อันนี้คือพื้นฐานก็คือผิวก็จะมีอยู่สามสี มีขาว มีเหลือง แล้วก็มีเข้ม อันนี้พี่จะบอกว่า <coughs> ที่มาทำ <coughs> คลิปเช้านี้ เดี๋ยวจะหันกล้อง ไม่แน่ใจว่าจะหันได้ไหม แต่นี้พี่หันให้ดูก่อน คือความประหลาดใจ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้ข้อมูลที่ ช็อกนิดนึงอะเนาะ มา confirm ไม่รู้น้องๆอ่านแล้วพอจะแบบเข้าใจภาพกันหรือเปล่า แต่ว่า ไม่ได้ไม่เชื่อนะ แต่แต่ก็แปลกใจว่า อืม เขามากันแล้ว ความหมายของเขามากันแล้วเนี่ย จะมีกระแสมานานมากแล้วเนาะ ที่เรารู้ว่าแม่จะเป็น Area ห้าสิบเอ็ดป่ะ ที่ของอเมริกาที่มีเอ่อมนุษย์ต่างดาว ยู เอฟ โอ มาลง พีระมิดสร้างได้อย่างไร เห็นเอ่อทุ่งหญ้าอย่างเงี้ย โดนหญ้าตัดเป็นแบบโอ้โหสวยงามมากในเวลาชั่วข้ามคืน หลายอย่างปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว เราต้องยอมรับแล้วนะในโลกปัจจุบันนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้น แต่พี่อะ <coughs> ได้ปิ๊งแวบพี่ใช้เหมือนเดิมปิ๊งแวบแต่ภาษาเมืองนอกเขาเรียกว่าดาวน์โหลดข้อมูลมาเนี่ย เราไม่รู้ตัวมาสามปีแล้ว กับการเอ่อเดินทางของพี่อย่างที่บอก แล้วก็มาผ่านภาพวาด มันเหมือนเป็นบันทึกข้อมูลไว้ให้วันหนึ่งอ่ะพี่คงต้อง แบ่งปันออกไปแล้วก็มาช่วยกันระหว่างทาง เพราะเนื่องจาก generation อ่ะมันมีหลักๆเลยก็คือสาม generation ดั้งเดิมพี่เรียกยุคไดโนเสาร์นะ <laughs> ก็คือยุคแบบว่ามีจิตวิญญาณผูกติดมากับความ ความเป็นอดีตของของบรรพบุรุษเราอ่ะดั้งเดิม ยุคนี้เขาจะเรียกเรียกยุค Indigo Child คือเออมันจะมีความเป็นเป็น ancient soul อ่ะอยู่ค่อนข้างเยอะจะมีความรักชาติ มี <coughs> ความรู้จักเผ่าพันธุ์ มีความรัก เอ่อเคารพคือเป็นโบราณอ่ะเป็นโบราณละกันเนาะซึ่งซึ่งพี่ก็รู้สึกพี่ก็เป็นหมวดนั้นพอหมวดที่สองขึ้นมาเขาเรียก Crystal Child Crystal Child นี่น่าจะมาหลังสักน่าน่าน่าจะประมาณปีก่อน สองพัน หน่อยๆอ่ะ Indigo นี่เขาน่าจะเขาน่าจะถือกันนับตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ที่เกิดหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะ อันนี้ข้อมูลจะผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่พยายามจะหามาสมทบให้ได้ พอยุคที่สองมายุคคริส Crystal Child เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนที่เขาเรียกกันว่า Star Seed ที่มากันก็คือเอ่อพวกชาวแสงทั้งหลายจะมีบางกลุ่ม แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆ อันนี้อันนี้คือมันถ้าเข้าไปอยู่ในในโหมดนี้จริง ๆ แล้วแล้วตื่นรู้จริง ๆ เนี่ย หรือว่าแบบโดนกระตุกแล้วจริงๆอ่ะจะเข้าใจว่าเขามีอยู่จริง แล้วมันไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยเพียงแต่เขาอยู่ในหมวดสงสัยกันบางคนก็ก้าวข้ามผ่านแล้ว บางคนก็ยังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในขั้นตอนของการเอ่อยกระดับจิตมันก็เปรียบเสมือนเวลานั่งสมาธิเราจะมีขั้นของเรา พอตัวปัญญามันตื่นรู้แล้วมันจะไปอยู่ในโหมดที่ใช้ไอตัวปัญญาเนี่ยมาเนาะอ่ะอันนี้ต้องต้องผสมกันเสมอ เพราะพี่ไม่อยากให้หลุดไปมันมีอยู่สามศาสตร์ ศาสตร์ที่หนึ่งก็เหมือนเดิม ถ้าเป็นตัวเราก็จะมีร่างกายก็คือ body mind ก็คือจิตใจ and soul หรือ spiritual เนาะ เพราะสามอย่างนี้มันจะต้องวิ่งเสมอกัน ในความหมายเนี่ยเราอย่าอย่าหลุด และที่พี่เนี่ยจะจะบอกคือมันแปลกใจตรงที่ว่าไอ้ภาพตรงกลางเนี่ยมันก็เหมือนมนุษย์ต่างดาวเหลือเกิน ไอ้ภาพเนี้ยพี่ก็อ่านไม่ออกมาชาตินึงแล้วเห็นไหม ซึ่งมันก็เป็นภารกิจแต่วันนี้เพิ่งเห็นว่ามันมีลูกตาเหมือนเอเลี่ยน แต่อันนี้แปลกสุดคือพี่จะพูดย้ำเสมอก็คือ visible and invisible อันนี้ก็คือเหมือนตาที่สามมัน sync กัน และล่าสุดเนี่ย เนี่ยอันนี้พี่เรียกว่า Starlink ภาพนี้พี่เรียก Starlink มันมันเป็นภาพที่แบบ ตกใจอะแล้วมันมีการ confirm แต่อันนี้เล่าข้อมูลไม่ได้แต่ว่าตกใจเหมือนกันว่ามันคือใช่เลย และล่าสุด <coughs> คอลเลกชันพี่อาจจะเป็นแนว จริงๆมีอีกเยอะ แต่เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยออกมาให้ดูแล้วกัน พี่แค่ขอจะบอกว่า เมื่อเรารู้แล้วอะรู้สึกตัวแล้วอะว่าว่าเราเออเรา แปลกๆไปอะจากเดิม เราทำไมวิ่งหาข้อมูลหรือเรียนรู้เนี่ย มันไม่ใช่เราคนเดิมเลยทำไมเราไปหาความรู้อะไรมาก็ไม่รู้ซึ่งแบบว่า เออมันมันสบายใจ อย่างเดียวเลยนะที่พี่จะบอกคือความรักความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยอย่าหายไป แล้วพอมันมีสิ่งนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ภารกิจของทุกคนเนี่ยหลักใหญ่ใจความนอกเหนือจากที่เมื่อวานพี่ทำคลิปไว้คือสุดท้ายแล้วมันต้องออกมาช่วยใครก็แล้วแต่ sorry ออกมาช่วยใครก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมาจากพื้นฐานของภายในก่อนว่า ถ้าเรารักมันต้องเริ่มจากรักตัวเราเป็นเพราะรักตัวเราเป็นเนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้เนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ส่งจิตออกนอกภาษาพุทธศาสนาเขาเรียกไม่ส่งจิตออกนอกมาเรียนเป็น inner work ก็คือแค่ข้างในอย่างเดียวก็คือรู้ตัวตน พระพุทธองค์ท่านละเอียดมาก เพราะฉะนั้นพี่จะพยายามผสานทั้งศาสตร์ของพระพุทธองค์ ซึ่งซึ่งเออเป็นต้นสายต้นสายแล้วก็ปลายน้ำให้เรานะ อันนี้อย่าขาดก็คือระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัยคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ และพระพระอริยสงฆ์ที่มาเผยแผ่หรือว่าไปปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่ นะ อันนี้คือคือในในสายของเอ่อดวงจิตของเรา ส่วนร่างกายเราเนี่ยรักก็คือรักแล้วก็ดูแลว่ากินอะไรไป อันนี้อย่ากิน ถ้าเรามี ดี เอ็น เอ ที่เผ่าพันธุ์เคยเป็นมะเร็ง เป็นไต เป็นตับ เป็นสารพัดโรคสารพัดอย่าง ก็ต้องดูว่าเขาเป็นนะเพราะอะไร และเราต้องไม่หลีกเลี่ยงไม่กินอย่างนั้น แต่ก็อย่ามากเกินไป อันที่สามก็คือเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องการพิสูจน์ได้ เอ่อ พี่ขออ้างอิงถึงชื่อคุณโรเบิร์ตไอน์สไตน์นิดนึง หรือว่าสารพัดท่านท่านฟิสิกส์ทั้งหลายเนี่ย มัน เอ่อ มันมีอีกกลุ่มคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วภาพสามภาพเนี่ยพี่เคยวาดเอาไว้แล้ว มันเคยตกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมข้อมูลที่ดาวน์โหลดมา เขาแค่มาบอกว่าสามภาพนี้ต้องวาดให้เสร็จ แล้วก็จะเป็นข้อมูลแค่ดูดีๆนะ มนุษย์และเผ่าพันธุ์ที่กำเนิดมาในโลกมีแค่สามประเภท มันเป็น light worker หมดเลย หรือพี่ไปเจอคลิปหนึ่งเก่งมากผู้หญิงคนนี้ เออเขามีคนติดตามประมาณหลายเป็นหลักแสนคน แล้วเขาก็ทำมานาน แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นเหมือนกับเสมือนดวงจิตที่มาจากเอ่อจากดาวอื่น อันนี้อันนี้ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะว่าเอ่อแต่เขาใช้เว็บไซต์ชื่ออะไรนะ Angel on Earth ซึ่งพี่ชอบมากนะ พี่ชอบมาก เพราะสุดท้ายปลายทางแล้วว่าถ้าในทางพุทธศาสนาศึกษาไปดั้งเดิมลึกๆเนี่ย จะมีช่วงกำเนิดของพุทธกาลซึ่งเป็นเหมือนเรื่องเอ่อเทียบเล่ากันมา ก็เหมือนทางวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วเนาะชีวะเขาก็ใช้ลิงเป็นตัวต้นกำเนิดของมนุษย์และเผ่าพันธุ์ แต่ในทางพุทธศาสนาก็เหมือนกับว่าโลกมันมีอยู่มันเป็นจักรวาลมันไม่มีใครมาอยู่เลย วันหนึ่งก็มีเอ่อเหล่าจิตของดวงเทพเนี่ยได้มาถือกำเนิด คนสมัยก่อนเลยสูงเห็นไหมสูงมากเลยสองเมตรกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้นข้าวก็ใหญ่ท่วมหัว นั่นคือเอ่อนั่นคือเรื่องราวที่เล่ากันมาในแง่ของทางความเชื่อและพุทธศาสนา <coughs> แต่เราจะไปประเมินใดๆไม่ได้ เพราะถ้าคนไหนที่มีฌานอย่างรู้ได้ในอดีตกาลเนี่ยโอเค มันก็เป็นเป็นความรู้ของคุณเราไม่ว่ากัน แต่เราต้องไม่ไปตำหนิติดเตียนกับความรู้ใดๆ เรารู้ให้ลึกแต่สุดท้ายแล้วเรารู้แค่ตัวเราอะเพื่อเราอะจะยกระดับจิตตัวเราอะให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไป เพราะมันจะไปผ่านไอ้รูหนอนที่พี่พูดนั่นแหละ มันเป็นดวงจิตมันไม่มีมันไม่มีเครื่องมือไม่มียานอวกาศอะไรที่แบบจะทะลุไปอีกมิติอื่นน่ะ ถึงแม้จะเป็นอะไรอะไรอีลอนมัสหรือใครก็จะเขาจะพยายามว่าให้ขายตั๋วซื้อตั๋วเพื่อไปดาวอังคารกัน มันทำได้ในโลกในโลก material world เพื่อจะย้ายไปอยู่ในอนาคตการทำได้ แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องมีไอ้ไอ้สิ่งนั้นไหมอ่ะ อันนี้ไม่ทราบ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของความเร็วของจิตเนี่ย ทุกอย่างในโลกอะอะไรเร็วที่สุดก็คือจิต เพราะฉะนั้น อย่าประมาทอยู่กันแล้วก็อย่าประมาท แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้นึกอยู่เสมอว่าหลักพระพุทธองค์สอนว่าสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งใดตั้งอยู่ สิ่งใดดับไป สิ่งนั้น มีอยู่ก็เหมือนไม่มีก็คือ visible and invisible เหมือนมีอยู่แต่ไม่มีอยู่ และมีอยู่แล้วมันก็ไม่มีอยู่ มันจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ นี่คือการทำงานของระบบสุริยะจักรวาล บวกกับมนุษย์เราในโลก สาม ดี สุริยะจักรวาลก็คือในระบบ ห้า ดี จะมาผ่านอย่างที่พี่บอกเอ่อสัญญาณต่างๆ เลขนางฟ้า ไพ่ทาโร่ เด็กมาบอกเออเมื่อวานพี่ก็ได้ confirm เด็กเด็กน้อยๆเนี่ยสี่ขวบที่เขาพูดได้เนี่ยเขามาพูดนั่นคือข้อมูลข่าวสารที่ต้องเก็บอันนี้พี่แบ่งปันเลยนะเพราะว่าพี่ไปเลือกไปเลือกการแล้วเขาใช้ ตัวเอเลี่ยนอ่ะสามตัวให้พี่ pick อ่ะซึ่งซึ่งมันตรงมากเพราะฉะนั้นใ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 นหมวดต่างๆเนี่ยแต่ละคนจะมีเอ่อภาระหน้าที่อ่ะไม่เหมือนกันซึ่งภาระหน้าที่จะต้องแยกเป็นจริงๆแล้วต้องแยกเป็นสองอย่างภาระหน้าที่ในโลกปัจจุบันก็คือ สาม ดี เราตื่นมาเราต้องรับผิดชอบเช่น เป็นเด็กต้องไปเรียนหนังสือไปทำงานหรือไม่ได้ทำงานแล้วก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่นั่นคือในโลกของ สาม ดี แยกไว้ในโลก ห้า ดี ข้างบนเนี่ยพอเราได้มาปุ๊บเราต้องมาเรียนรู้ว่าแล้วเราจะต้องออกมาช่วยคนอย่างไรเพราะสุดท้ายการช่วยคนคือการสร้างบุญและบารมีในภพชาตินี้เพื่อให้จิตเรายกระดับและไปสู่จิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปในอนาคตการพี่ไม่รู้ว่าใคร ตั้ง หรือขอคำอธิษฐานไว้หรือไม่แต่พี่เชื่อว่าชาวพุทธส่วนใหญ่เวลาสวดมนต์เสร็จและแผ่เมตตาคำสุดท้ายที่เอ่อจะได้กล่าวและระลึกถึงก็คือ ข้าพเจ้าขอให้ ญาติและพี่น้องและตัวข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เทินนี่คือการสะสมบุญบารมีมันจะเป็นการรวมกันหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยว่า Butterfly Jam ก็จะแปลกกว่าชาวบ้านเขาเพราะมันคือการเอาความรู้ขององค์รวมทุกศาสตร์พี่ย้ำเลยนะทุกศาสตร์มารวมกันมันเป็นทั้งจิตวิญญาณมันเป็นทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะและมันเป็นทั้งองค์พระพุทธศาสนาคือคำสอนที่พระพุทธองค์ท่านเดินนำทางเราไปนะจ๊ะวันนี้คงมาฝากกันไว้ในแง่ที่แบบเป็นข้อมูลที่ตกใจ เพราะว่าภาพที่วาดไว้เนี่ยเพิ่งจะเอามาจัดเซตครั้งแรกจริงๆแล้วก็ มันมีจริงๆมันมีมากกว่านี้ที่พี่ยังอ่านไม่ออกแล้วพี่ก็จะทำเอ่อ art เอ่อ exhibition น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ว่าจะไปกันที่ไหนแล้วไปดูกันเพราะว่า จะเริ่มเปิดขายละเปิดขายภาพแต่เป็นภาพที่ บางภาพที่ขายได้บางภาพที่ขายไม่ได้อะไรก็แล้วแต่แล้วเราจะไปดูกันในงาน Art Gallery ซึ่งเดี๋ยวพี่จะหาที่ออกงานแสดง exhibition ของพี่แล้วนะก็น่าจะเจอกันประมาณสักเดือนมีนาหรือเมษาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รู้กันว่าเอ่อ what painting says เนี่ยในใน painting เนี่ยจะ says อะไรแล้วในหนึ่งวาดภาพของพี่เนี่ยจะเล่าเรื่องราวได้มากมายแค่ไหนมันเป็น story ที่ endless story endless journey จริงๆนะอยากให้ติดตามกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้เสมอในทุกๆวัน อย่าแผ่ว อย่าสงสัยมากนักสงสัยได้แต่สงสัยเสร็จแล้วรีบวางแล้วเดินต่อมันเสียเวลาเพราะจริงๆแล้วเวลามันไม่มีอยู่จริง แต่ในเมื่อมันโดนกำหนดด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันยี่สิบสี่ชั่วโมงหกสิบนาทีหกสิบวินาทีแล้วทำเสียให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะหมดการเรียนรู้ในการมีตัวตนอยู่เพราะการมีตัวตนอยู่เนี่ยมันสามารถสร้างบุญบารมีได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ การไม่มีร่างกายเนี้ยมันจะไปเอ่อต่อได้ไหมในหลักพุทธศาสนาบอกได้ในเมื่อท่านขึ้นไปในในจิตที่ในระดับหนึ่งจะไปฟังเทศน์ฟังธรรมต่อในในในชั้นพรหมสูงสูงขึ้นไปแล้ว up level ขึ้นไปก็สามารถทำได้แต่อันนั้นคือพี่ไม่รู้เพราะพี่ไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่เพียงแต่ว่าเป็นเอ่อเป็นข้อมูลที่เราได้อ่านมาจากหลายๆองค์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราไม่ดูถูกเราไม่ดูหมิ่นเราไม่ตำหนิเราไม่วิจารณ์เราอยู่แต่กับตัวเราแล้วเราเดินทางต่อไปเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าสายนี้นะถ้าเมื่อไหร่ยูรู้สึกว่าโคตรสนุกกับมันเลยนะแม่งมันมากเลยนะกับการเดินทางนี้นะนั่นแหละคือยูมาถูกทางแล้วจำไว้เลยว่าการเดินทางพวกนี้แม่งสนุกไม่ใช่แค่แบบเครียดอย่างเดียว you จะ twist and turn twist and turn แล้ว you จะแบบ oh my god I รู้แล้วนี่ oh I got it you จะอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลยมันจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งจริงว่ะแต่ไอตอนที่สงสัยมันจะมีแบบใช่เหรือวะแล้วมันจะกระแทกกระบาลมาปั้งก็คือดาวน์โหลดมาไงว่าเชื่อยังเชื่อยังเชื่อยังเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเดินต่อสนุกมีความสุขกับมันอย่าไปติดอยู่ใน loop ของของ trauma ของ toxic หรืออะไรเยอะก้าวเดินออกมาแล้วหันไปมองแค่นั้นแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วก็คือจบ being existing คืออยู่กับปัจจุบันเท่านั้นไม่ต้องไปไหนเลย ถ้ามันหนัก หายใจเข้าหายใจออกเจ็ดครั้งที่พี่จอยเคยพูดลงไปให้ลึกโฮไว้แป๊บหนึ่งแล้วปล่อยออกไม่ต้องมีคำอธิอธิษฐานใดๆเลยก็ได้แค่รู้ว่าเนี่ยมันไปแล้ว แล้วก็ออก โอเคไหมนั่นคือวิธีจบเลยนั่นคือของที่พระพุทธองค์ท่านบอกไว้พี่จะอ้างอิงเสมอเพราะว่าพี่เป็นพุทธเอ่อพุทธศาสนิกชนเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทิ้งในศาสตร์ของพระองค์ท่านถึงแม้โลกจะไปไกลแค่ไหนหรืออย่างไรการมีเอ่อ การอย่างรู้ของพี่มันอาจจะต้องไปเกี่ยวเชื่อมโยงกันกับอดีตการหรือเอ่อวิญญาณบรรพชนบรรพบุรุษของเหล่าเผ่าพันธุ์ของเราในฐานะประเทศสยามในอดีตการ พี่ขอบคุณทุกๆพระองค์จริงๆแล้วถึงวันนี้แล้วเอาล่ะเราจะต้องมาเดินทางกันสายนี้เราก็ต้องเดินทางให้ถูกและเราก็ใช้ดวงจิตของเราปัจจุบันเนี่ยไปกับเขาให้ได้เพื่อจะยกระดับจิตขึ้นแล้วก็ไปให้ถึงที่พระพุทธองค์ท่านสอนเสมอโอเคไหมวันนี้บ๊ายบายก่อนนะจ้าสวัสดี